กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเกมใหม่ล่าสุดนะซึ่งเป็นเกมของเซิร์ฟไต้หวันนะเป็น MMORPG นะฮะมี4อาชีพนะไม่ล็อกเพศนะก็มีระบบพวกปีศาจนะต่างๆนานาทีมแบบเทพเซียนนะมี PVP Summon นะพาหนะสัตว์เลี้ยงทุกอย่างนะแล้วก็เยอะแยะมากมายนะก็มาลองได้นะฮะมี tower นี่มีตกปลาด้วยนะ มีภารกิจในเรื่องต่างๆนะแล้วก็ทางเกมก็ได้ทดสอบ CPT ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 มกราคมนี้นะฮะ มาให้เพื่อนๆได้ร่วมทดสอบกันนะครับผมเนาะก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะท่านเนี่ยนี่ <laughs> นี่คืออะไรไม่ทราบนะฮะอยู่ๆมันก็ให้ผมเดินมาอย่างนี้เลยเนาะ มันก็ตลกดีนะท่านเนี่ยทำตามที่เขาแนะนำไปนะฮะ ใครอยากลองก็ลิงก์โหลดนะฮะก็ใช้เวลาโหลดค่อนข้างจะ โอเคเลยเลยครับนานพอสมควรนะเพราะไฟล์มันใหญ่นะเกมมันภาพสวยมากเห็นไหม ใครอยากจะลองนะเกมใหม่ๆ MMORPG ก็จัดมาเลยครับผม นี่ฮะเขาให้เดินไปทางนี้แล้วก็เดินไป เดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มก่อนแล้วกันนะฮะ เกมนี้ไม่ตั้งปุ่มให้นะ ผมก็รอโหลดนานๆนะกว่าจะเสร็จนะฮะ เกมเขาดีคุณภาพ ไม่ลองไม่ได้นะสาวกเกม MMORPG นี่ต้องทดสอบนะ อ้าวทุกท่าน ปุ่มไม่ตรงด้วยขออภัยด้วยนะฮะนี่ ก็เดินไปตรงนี้เนาะ กราฟิกบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะ แสบตานะไม่ใช่อะไร <laughs> ครับเดินตรงไปต่อนะฮะดูตัวละครฮะตกเด็กตกเด็กตกเด็กน่ารักมากนะฮะ นี่ ก็เหมือนแบบทวยเทพนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเทวดา เทวดาตัวน้อยนะฮะ ดำเนินเรื่องแล้วก็ไปนะฮะ ออกไปเกิดจุติในโลกใหม่นะฮะ นี่ไง อืดไปแล้วโอ้โหเกิดเป็นตัววายร้ายเหรอเนี่ย ไม่ต้องดู cutscene นะฮะ เล่นก่อนเลยนะ นี่ฮะหลุดมาในโลกนี้นะฮะ ให้เลือกจะเอาเผ่าไหนนะฮะ จะเอาตัวนี้หรือเปล่านะฮะ ผู้กันนะฮะโอ้มีวาดปลาวาฬนะฮะ อันนี้ดาบนะผมดาบใหญ่โอ้โห เท่จัดจัด ไม่ชอบหูมัน นินจานะฮะจัดจัด สุดท้ายแล้วน้องคนนี้น่ารักแบลแบล ต้องจัดไป <laughs> เล่นจนจะเป็นกระเทยไปแล้วนะฮะเอาละครับผม ไม่เอาหูนะฮะได้ไหมเอาธรรมดานะฮะ ทรงผมก็แบบนี้แหละเสียเวลา ชื่อก็ไม่ต้องตั้งนะฮะไปเลย โอเคนะครับผม ภาพสวยมาก นางเอกน่ารักไม่รู้ใช้ skill เป็นเวทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ยภาพคล้ายๆกับ Tower Fantasy นะฮะ เนาะคล้ายๆไหม ตัดมาไหนก็ได้นะฮะอุ้ยตัวนี้เท่ดีว่ะมีเปิด summon กาชาด้วยนะฮะ เนี่ยเล่นง่ายครับทดสอบง่ายๆเลยนะฮะเหมือนไหม เหมือน Tower ไหม Tower Fantasy Fantasy นะฮะ เนี่ย MMORPG เดี๋ยวก็คงจะเปิดนะมาทดสอบถึงวันที่18ใช่ไหม เดี๋ยวคงจะทดสอบเสร็จปุ๊บประมาณอาทิตย์2อาทิตย์น่าจะเปิดเลยนะฮะ เอา <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อมันมุดมิติได้นี่หว่า คืออะไร สัตว์เลี้ยงเราเหรอ สวยงามไหมท่าน บรรยากาศนี่สุดๆไปเลยนะฮะ cutscene น่าสนใจมากนะฮะไป นี่ฮะ ตัวนี้เท่มาก ลุงนี้เอาดาบดีกว่าวะ เหมือนเนาะเหมือนแฟนตา Tower Fantasy นะฮะก็เดี๋ยว Tower Fantasy จะเข้ามาเนาะเซิร์ฟ Global แล้วก็เกม Seven Knights Evolution นะ Revolution นะ MMO ภาพสวยมากเฮ้ย มันให้ผมสู้เหรอ เนี่ยผมใช้ skill นะฮะ เราเป็นเหมือน สายเวทนะฮะ นี่โจมตี หลบได้ด้วยนะฮะ เออว่ะเราเป็นเหมือนสายเวทเดี๋ยวฮะผมตั้งปุ่มให้ตรงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เอ้า ทำไมตั้งปุ่มไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็เหมือนเจอท่านอาจารย์เนาะ ภาพสวยมากนะฮะทุกคนมาลองทดสอบดูนะ ใครอยากเล่นระยะยาวๆอย่างเงี้ย คุ้มค่าที่การรอคอยโหลดนานก็จริงแต่ว่าภาพสวยมากนะฮะ งานดีงานดี แจ่มมากๆนะอันนี้ ถ้าเป็น MMORPG แบบภาพสวยๆอย่างเงี้ยก็เล่นนะเล่นได้ แต่ติดตรงเนี้ยมันเป็นภาษาจีนแต่ว่า quest ก็ไม่ได้ยากนะฮะ นะ กดวิ่ง quest ทั่วไปมันก็พาไปเองนะผมง่ายๆ โอเค เนี่ยคร่าวๆผมจะเอา gameplay มาให้ดูนะมันภาพมันสวยยังไงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองมาทดลองเล่นเองได้นะ อันนี้ warp จุดต่างๆได้นะ ใช่ไหม warp หรืออะไรวะ สามารถ warp ไปจุดต่างๆได้นะอันนี้ เอา มันให้เรา warp เหรอเนี่ย เอาแล้วครับไม่รู้มันให้ warp ไปทางไหนนะ ลองวับดูแล้วกันนะ มี2จุด น่าจะจุดนี้แหละนะฮะ นี่ฮะวาร์ปได้ หรือว่า mark จุดหาอะไรสักอย่างนะฮะ นี่มันก็พาไป ตะกี้เห็นฉากต่อสู้แล้วนะ สวยงามมาก อ๋อนี่กดตรงนี้ดูเส้นทางวิ่งได้นะฮะ โอเคแล้วก็ตามรอยไป เบาะแสไม่เหมือน Genshin Impact เลยนะฮะเนี่ยตามรอยเบาะแสไปนะฮะ เหมือนมากเหมือนมาก อันนี้ก็หมุนลูกเต๋านะฮะนี่ฮะ <laughs> เฮ้ยเกมมันทำดีนะท่านเนี่ย มันให้ทอยลูกเต๋าให้เข้าเหรอ เอาละงานยาก จะเข้าฝั่งซ้ายยังไงล่ะงานยากเลย นู่นฮะต้องทอยไปฝั่งซ้ายมือ แล้วมันวิ่งกิ้งเข้าตรงนี้โชะโชะดิโชะนะฮะ เรียบร้อย มีปริศนาด้วยนะนี่อย่าบอกว่าเป็นพระเอกนะฮะ สวัสดีจ้ะนางเอก สวัสดีค่ะท่านผู้ชาย พระเอกบอกว่าคุณมาทำอะไรตรงที่นี่ของผม อ๋อขอโทษที นึกว่าที่นี่ที่สาธารณะ อันนี้ไม่ใช่ที่สาธารณะอันนี้ที่มันคือที่ตำแตงของผมนะฮะ <laughs> พาได้สะทุนมากไป ภาพสวยนะฮะ ผมว่าแม่งเหมือน Tower Fantasy นะฮะ นี่ฮะก็ นานเลยแหละ ทุกท่านน่าจะชอบถ้าจะเปิดระบบก็ต้องเปิดนานๆยาวๆนะอันนี้ผมทำคลิปไว้ก็มีเวลานิดเดียวเองนะ มีข่าวลือแจ้งให้ทราบ ตอนนี้มีปีศาจนะ ลงมาจุติที่โลก เพราะฉะนั้น เราได้ทำการจ้าง นักปราบปีศาจทั่วโลกนะฮะเอาไม่ใช่แล้วใช่ไหม <laughs> จะไปพากหนังซะแล้วนะฮะไป เจ้าคือ ไม่รู้ว่าคือใครนะฮะไปก่อนแล้วกัน อย่านานนะฮะอย่าดูฉากต่อสู้อีกนะฮะ ให้ทำ quest แล้วไปนี่นะครับลุย ให้กระทืบใครอ่ะโจมตีดิ ไม่โจมตีนะฮะนี่ โอ้ยเท่ดี หลบ เฮ้ยถึงเวลามันกดไม่ได้นะท่านถึงเวลามันใช้ที่ผมตั้งปุ่มไม่ได้ไม่รู้เป็นไร <laughs> มันไม่ให้ตั้งปุ่มท่านมันเหมือนบังคับให้เล่นมือถือว่ะ ไม่เป็นไรเล่นมือเดียวนี่แหละนะนี่ฮะ แล้วก็เป็นพลังวิญญาณนะฮะจากการนะ เรามียันด้วยนะ โอ้โหครับโผล่มาให้ตบกระบาลแยกเลยฮะอันนี้ มาแล้วโอ้โห บอสอลังการล้านแปดนะฮะ เล่นมือเดียวซะด้วยนะงานนี้ ปีศาจนะฮะโผล่มาจากมิตินะฮะ กลัวอะไรล่ะตบดิครับรออะไร เดี๋ยวเราเล่นมือเดียวนะฮะไม่มี auto เลยวะเนี่ยนี่ไงล็อกเป้าไว้ auto ล่ะน้อง เฮ้ย โอ้โหเกือบตายนะฮะ เราสู้ไม่ได้ครับจอปีศาจนะฮะ มีคนมาช่วยว่าแล้วไง แสงแห่งโอ้โหอย่างเท่โคตรเท่นะฮะปีศาจมังเอ้ยไม่ใช่ปีศาจดิ จะบอกเป็นเผ่ามังกรพระเอกนะฮะอุ้ยโคตรเท่ท่าน โคตรเท่นะฮะ สุดจัดประหลัดบอก อ้าวมังกร นี่ไง สู้แล้ว นี่ไงครับผม ถ้าไม่ตายมังกรโอ้โหโคตรเท่ เดี๋ยวล็อกเป้าไว้ล็อกเป้าไว้ มันไม่ยอมตายเว้ยเรา เราไม่ยอมตายครับ นี่ครับ เข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ มันตั้งปุ่มไม่ได้ท่านไม่รู้เป็นไร <laughs> ตอนแรกยังตั้งวิ่งได้อยู่เลย นี่ครับผม ก็ผมแนะนำนะตั้งปุ่มให้ตรงก่อนเข้าเล่นนะฮะ นี่ฮะมังกร เกมแม่งสุดยอดเนี่ยภาพแม่งโคตรสวยนะ สัมพอละโหลดนานนะภาพแม่งอย่างสวย โอเค นะฮะ อย่างแจ่ม เนี่ยก็มาอยู่ที่ฉากตรงนี้เหมือนเดิมแล้วนะฮะ นักล่าปีศาจทั้งหลายแหล่นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ทำตาม quest เรื่อยๆนะถ้าใครลองเล่นก็นี่แหละ ผมบอกเลยว่า cutscene น่าติดตามมากนะฮะ ก็คอยเล่นคอยทำกราฟิกเอามียานพาหนะด้วยนะฮะ เนี่ยก็ทำตามที่เขาแนะนำไปภาษาจีนก็ไม่ได้ยากท่านตอบคำถามง่ายๆ วิ่งออเคส auto นะฮะ ไม่ยากเลยนะฮะใครอยากจะลองเล่นก็จะต้องจัดนะภาพสวยๆแบบนี้ นี่ไงเราก็ลองขึ้นนะฮะ มียานด้วย <laughs> เนี่ย ไปเลยครับรออะไรล่ะ สุดยอดไหม เอาแล้วครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะใครอยากทดสอบก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description นะ ยังไงก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกแล้วกันเกมนี้ผมบอกเลยว่า เนื้อเรื่องชวนน่าติดตามนะฮะภาพสวยมากๆนะฮะดูดิ ดูฉากนะฮะ โอ้โห Genshin Impact โอ้โห Tower นะฮะ อะไรวะ <laughs> ลืมแล้ว Tower Fantasy นะฮะ ชัดๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ให้วาดรูปเหรอให้ตรงนะฮะ นี่ฮะ เป็นเหมือนประตูมิติอะไรสักอย่างนะผมเนาะ เหมือนที่ตอนแรกเราเล่นนะ ก็มาเปิดระบบยาวๆนะภาพสวยมากๆนะฮะ ใครเล่นแล้วจะร้องว้าวเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะกด subscribe นะฮะปักตะไคร้กดกระดิ่งกดมะกรูดกดมะนาวนะฮะ ช่องผมด้วยนะฮะยังไงก็จะเอาเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่างสวยอ่ะ